ฮัลโหล สวัสดีค่ะสาวๆทุกคน แล้ววันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับไบร์ทอีกแล้วนะคะ วันนี้คือแบบว่ามาหน้าสด everything jingle bell คืออันนี้เนี่ยอาจจะเป็นคลิปแบบว่า how to ก็ได้ หรือว่าคลิปสอนใช้แปรงอะอุ๊ย เข้าเรื่องเราหนึ่ง จากปกคลิปก็น่าจะเห็นแล้วไหม วันนี้นะคะไบร์ทนะคะจะมานะคะ สอนนะคะทุกคนใช้แปรงนะคะ แล้วก็แต่งหน้านะคะ ด้วยแปรงจากแบรนด์ Meilinda นั่นเองนะคะ ทุกคนนี่เป็นรุ่นนี้เลยนะคะ ไบร์ทถือไม่หมดนะทุกคนเพราะว่าด้วยความที่ว่าเขาเนี่ยมีออกมาทั้งหมด สิบห้า แท่ง สิบห้า เบอร์ คือสามารถใช้ได้ครบจบวงจรทั้งหน้าแน่นอนนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยต้องมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะทุกคนซึ่งไบร์ทเนี่ยหน้าสดอยู่แล้วก็คือเราเนี่ยจะมาลองใช้แปรงของเขากันนะคะ ตัวนี้นะคะเขามีชื่อรุ่นแปรงว่า Meilinda นะคะ Perfect นะคะ Pastel Brush นั่นเองเนาะคือ packaging design อะไรของเขามา พอตอนที่ไปได้ของมาใช่ไหมทุกคน คือแบบ so cute แบบน่ารัก น่ารักแบบน่ารักแบบตะโกนมากทุกคน แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเฮ้ยใช้แล้วเป็นยังไงเนี่ย อย่างอันที่ไปหยิบมาใช่ปะทุกคนเป็นเบอร์สองเนี่ย เป็น brush brush นะคะนี่นะคือแบบ มีความแปรงแบบค่อนข้างที่จะฟูและ packaging คือน่ารักโดนตกมากสีชมพูคือหวานต่อตัดยอนเหมือนดิฉันยังไงงงนะคะอ่ะเดี๋ยวเราเนี่ยไปเริ่มลองกันเลยดีกว่านะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแต่ก่อนที่จะไปดูเนี่ยช่วยกดไลค์ให้ก่อนนะ subscribe ให้ก่อนกระดิ่งให้ก่อนอ่ะถ้ากดครบแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะนี้เนี่ยเขาออกมาทั้งหมด สิบห้า แท่งนะคะ สิบห้า เบอร์เลยเนาะก็จะครอบคลุมมากนะคะสำหรับการที่ว่าใช้ในการแต่งหน้านะคะทุกคนอย่างเช่นเบอร์หนึ่งถึงเบอร์หกเนี่ยก็เป็นแปรงกลุ่มนะคะในแบบว่าบริเวณช่วงหน้านั่นเองเนาะเจ็ดถึงสิบสามเนี่ยคะเขาก็จะเป็นแปรงงานตาใครชอบงานตาเนี่ยต้องจัดนะคะทุกคนงานคัดเบ้างัดเบ้าหนึ่งกลุ่มหนึ่ง matte blend ตาแล้วหนึ่งและส่วนเบอร์สิบสี่เนี่ยแบบว่ามันน่าสนใจมากทุกคนเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเทรนด์กำลังมานะคะโดยการที่ว่า ทาลิปนะคะด้วยแปรงนั่นเองนะคะเบอร์สิบสี่เนี่ยก็จะเป็นแปรงนะคะไว้ blending ลิปนั่นเองเนาะส่วนเบอร์สิบห้านะคะสำหรับคนที่แบบว่าชอบเอางานแบบว่างานคิ้วฟูนคิ้วละมุนนะคะก็เป็นแปรงคิ้วนั่นเองนะคะเดี๋ยวไบร์ทนะคะจะมา create look นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองใช้ดูกันว่าเฮ้ยขนน้องเขาเป็นยังไงใช้แล้วจิกสีดีไหมแล้วแบบว่าบาดผิวหรือเปล่าพอใช้แล้วเนี่ยเราชอบประทับใจไหมนะคะคลิปนี้มีคำตอบแน่นอนเนาะแต่ว่าไบร์ทเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้นะคะให้ครบ ทุกสิบห้าแท่งเนาะก็อาจจะคัดๆมาในแปรงเฉพาะที่แบบว่าสำหรับมือใหม่ละกันเผื่อคนที่แบบเพิ่งเข้ามาดูไบร์ทอะไรเงี้ยก็สามารถแบบว่าแต่งตามได้แล้วก็เอาไปแบบสอยตามตามอะไรเงี้ยเออก็อาจจะแบบเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะอ่ะเดี๋ยวเราเนี่ยไปเริ่มกันแล้วพูดเยอะมากเริ่มมาเริ่มด้วยแปรงชิ้นแรกกันเลยนะคะจะใช้เป็นเบอร์สี่นะคะเป็นแปรงเอาไว้ลงรองพื้นอะไรประมาณนี้เลยเนาะเพราะว่าเอาจริงแล้วอะปกติอะไบร์ทไม่ค่อยได้ลง งานแปรงด้วยรองพื้นสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็จะลองใช้เพื่อนๆดูเผื่อใครที่แบบเฮ้ยฉันอยากใช้แบบแปรงบ้างฉันเบื่อฟองน้ำเบื่อแบบพับ cushion เบื่อการลงมืออะไรเงี้ยก็ลองเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์สี่นะคะทุกคนนี่น่ารักมาก คือจับไปแล้วคือแบบมันรู้สึกว่าน้ำหนักเขากำลังโอเคนี่ไปบีบรองพื้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะลองเลยนะ ปาดลงไปดูว่าเฮ้ยแบบว่ามันเป็นเส้นๆหรือเปล่า น้องเขามีความพุ่มแปรงเขาอะค่ะ มีความแบบว่าค่อนข้างแน่นนะ อืมทำให้การเกลี่ยรองพื้นมันง่ายขึ้น ซึ่งไบร์ทอะเคยใช้นะเป็นแบบแปรงอะแต่ว่าเป็นแบรนด์อื่นใช่ไหม ก็จะบอกว่าแบบเฮ้ยรู้สึกว่ามันดูแบบ ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ มันจะดูแบบแปรงด้วยความที่ว่าขนเขาน้อยอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่ค่อยเลิศใช่ปะแต่อันเนี้ยไบร์ทรู้สึกว่ามันเป็นแปรงลงรองพื้นอีกตัวหนึ่งที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็สามารถลงด้วยแปรงได้นะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยดูดิ เนียนกริบเลยอ่ะทุกคน เอาดีๆ คือแบบด้วยความที่ว่าแปรง Meilinda ตัวเนี้ย ขนเขาฟูแล้วมันนุ่มแล้วมันก็ไม่บาดผิวนะ แล้วก็ด้วยความที่อย่างที่บอกไปแหละ ถ้าเป็นแปรงลงรองพื้นอะไรก็แล้วแต่มันไม่ควรที่จะหลวม มันควรแบบแน่นๆอย่างนี้เลยดูดิ เห็นปะอืม ถือว่าดีเลยนะ ดูดิ แล้วพอการเกลี่ยรองพื้นไปแล้วเนี่ย มันไม่เป็นซี่ๆ มันไม่เป็น แบบที่เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นเส้นแปรงอย่างเงี้ย ดูดิ ก็คือลงด้วยแปรงนะคะ เบอร์ศูนย์สี่นะคะ นี่ เป็นแปรงที่ไว้ลงรองพื้น ถือว่าแบบใบประทับใจเลย I love เลยชอบเลยนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะกับงานแป้งนะคะ ใบก็จะลงด้วยเป็นเบอร์หนึ่งนี่เลยนะคะ แปรงเบอร์หนึ่งนี่เลยนะคะ พุ่มเขามีความฟูมากทุกคน จริงๆแล้วอันนี้สามารถไปปัดแก้มด้วยก็ได้นะคะ แต่ว่าใบจะใช้เป็นเซตแป้งฝุ่นแล้วกัน เพราะว่าด้วยเราความที่ว่าเราอะชอบแปรงที่คือมีความพุ่มๆฟูๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วไว้ปัดแป้งอะมันจะฟุ้งๆดีทุกคน คือมันเซ็ตง่ายใช่ปะอ่ะ นี่ อุ๊ย มาแล้วนะจ๊ะ อาจจะมีควันฝุ่นนู่น เอ้ย ควันฝุ่นอะไรก่อน ควันแป้ง <laughs> อุ๊ย นุ่มมาก นุ่มมาก เอาดีๆ อันเนี้ย คือมันไม่แน่นจนเกินไปทุกคน อย่างแปรงแป้งอย่างเงี้ย มันก็จะมีความแปรงเวลาเขาดีไซน์ออกมาแต่ละอย่างเงี้ย มันก็จะถ้าให้จะให้แน่นหมดมันก็ไม่ได้ ถ้าอันนี้มันแน่นปุ๊บพอเราแบบลงด้วยความที่ว่าเป็นงานแป้งเงี้ย มันก็จะไม่ค่อยเกาะผิว มันจะดูแน่นๆตึกๆไปใช่ไหม อย่างรองพื้นเนี่ยก็คือเป็นอะไรที่ต้องแบบว่าลงให้แบบหัวแปรงมันต้องแน่นไปเลยอะไรเงี้ย เออ อันเนี้ยถือว่าเขาอะมีความคิดออกมาที่แบบค่อนข้างดีนะ ดีไซน์ค่อนข้างดีนะ แล้วก็นุ่มจริงๆทุกคน คือแปรงอะแบบเนี้ยดูดิ ปัดแบบฟูๆได้เลยดูดิ ด้วยความที่ว่าแบบหัวแปรงเขาใหญ่ใช่ไหม คือมันแบบง่ายต่อการลงแป้งง่ายมากกว่าเดิมอีกอะ ดีเลยอะ ผิวมาแล้วยังไงก่อนอะ ต่อไปนะคะ ก็จะใช้เป็นงานดวงตาแล้วนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มในเบอร์ เจ็ดถึงสิบสาม เนาะ ซึ่งมาหยิบมาด้วยกันทั้งหมด สาม อันนะคะ ก็คือจะเป็นเบอร์ เจ็ด นะคะ เป็นตัวที่แบบไว้ blend ทั่วเปลือกตาเลย แล้วก็เบอร์ แปด นะคะ เป็นงานที่แบบเอาไว้คัดบงคัดเบ้าอะไรเงี้ย เออ น่าใช้มากงานตา แล้วก็อันที่ สิบสอง เนี่ยมันจะเอาไว้แบบว่าลงใต้ตาข้างล่างอะไรเงี้ย แล้วก็เก็บงานนะคะ เก็บดวงตาของเรานิดนึงกรุบกริบงานตานะคะ จะหยิบเบอร์ เจ็ด มาใช้ก่อนเลยนะคะ เป็นแป้งแบบแบนๆหัวแบนอย่างงี้นะคะ แล้วก็จะใช้ palette ของ Meilinda นะคะ Glitter Shot Shadow นะคะ คือเป็นอะไรที่แบบรีวิวไปแล้วแล้วแบบชอบมากทุกคนสามารถย้อนไปดูคลิปได้นะ เอาจริงสีเขาชัดมาก อันนี้ไปใช้เป็นสีเบอร์ ศูนย์สาม นะคะ นี่ให้มันเข้ากับชุดสีแบบนิดนึงแล้วแบบ earth tone หน่อยน้ำตาลน้ำตาลนิดนึง แต่ว่าก็เป็นสีที่แต่งง่ายนะทุกคน เดี๋ยวเริ่มเลย สีนี้นะคะ ใช้สีนี้นะ อ่ะ อุ๊ย มีความจิกสีมาแบบติดเยอะอยู่นะ เดี๋ยวเราดูกันเลยว่าใช้แล้วเป็นยังไง น้ำหนักแปรงเขาค่อนข้างดีมากเลยอะทุกคน มันสบายมืออะ มันแบบยาวพอดีแบบไม่แบบเล็กไปยาวไปอะไรอย่างเงี้ย เออเข้าใจปะ คือบางทีแบบแปรงบางแบรนด์ออกแบบมาแบบว่าเล็กไปอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่ชอบ ยาวไปเราก็ไม่ชอบ เราชอบอะไรที่มันแบบถนัดมืออะพอดีอะอย่างเงี้ย มันก็จะแบบง่ายต่อการแบบไล่สีทุกคน ขออนุญาตมองกระจกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมองไม่เห็นเนาะ แต่สีเนี่ยเขาจะมีความละมุนอยู่แล้วนะคะ ด้วย palette นี้ที่เขาออกมาเนาะ วันนี้เราจะแต่งแบบง่ายๆ เป็นลุคแบบ soft ๆอยู่แล้วนะคะ นี่ก็คือการลงสีแล้วสีหนึ่งนะคะ แล้วเราจะต่อด้วยเบอร์แปดนะคะ ที่เราจะใช้นะคะ ในการคัดเบ้านะคะ เขาก็จะเป็นหัวตัดอย่างนี้หน่อยเนาะ เป็นความแบบเฉียงๆอะไรเงี้ย เก็บมุมเก็บขอบ แต่ก็ไม่ได้แบบว่าเป็นหัวตัดขนาดนั้นนะคะ แล้วก็ยังมีความฟุ้งอยู่ ก็คือสามารถไว้คัดเบ้าเนี่ย แบบว่าเป็นอะไรที่แบบน่าจะตอบโจทย์นะ เอาตรงๆ อ่ะ ต่อไปนะคะ สีที่สองนะคะ งานตาก็จะนานนิดนึงเนาะ มาใช้เป็นสีนี้แล้วกันนะคะ นี่ น้ำตาลเข้มอันนี้เลยนะ อ่ะ คือเนี่ยจิกสีออกมาได้แบบค่อนข้างดีเลย นี่ แล้วก็ใช้คัดคัดเบ้าอย่างนี้ อุ๊ย มันสวยนะ ไปถึงกลางตาเลยก็ได้นะคะ อุ๊ย สีมีความแบบละมุนน่ะ อืม เอาดีๆ แล้วก็เดี๋ยวไบร์ทนะคะ จะใช้เบอร์ สิบสอง นะคะ ลงใต้ตาล่างนะคะ เก็บรายละเอียดนิดนึงเนาะ เบอร์นี้ก็จะมีความแบบเป็นหัวแบนๆ แต่ว่าจะไม่ยาวเท่าหัวตัวเบอร์เจ็ดนะคะ นี่ นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้เลย เป็นหัว blending ที่มีความรู้สึกว่า เออ น่าจะใช้ง่ายจริงๆอะ อ่ะ ก็จุ่มสีแรกที่เราแบบว่าลงเป็น base ได้ เอ้ย base อืม นี่ ประมาณนี้ แล้วก็เนี่ย คือเราแต่งตาได้ง่ายๆมากเลย แล้วก็จะใช้นะคะ มือนะคะ ลงงาน glitter นะคะ จะใช้ตรงนี้เนาะ ขอลงแบบเปลือกตา อื้อหือ pigment เขาชัดมากเลย กลับมานะคะกับงานตานะคะไปปัดมาคาร่ามาแล้วก็เขียนคิ้วมาเนาะไบร์ทอาจจะไม่ได้ ใช้แบบว่างานคิ้วที่เป็นแบบฝุ่นใช่ไหมเพราะว่าคิ้วไบร์ทมันติดกับงานฝุ่นค่อนข้างยากก็เลยอาจจะไม่ได้ใช้แปรงคิ้วนะคะแต่ว่าจะบอกว่าแปรงคิ้วเบอร์สิบห้าไบร์ทก็ได้แอบไปลองลองมาไบร์ทก็อยากแบบไปลองดัดแปลงดูไบร์ทเอาไปใช้ไปเลยเนี่ยได้นะ รู้สึกว่าใช้แล้วมันฟุ้งดีอะดูดิ กรีดอายด้วยแบบงานฝุ่นอะเออไปชอบถือว่าเบอร์สิบห้าไปทำเป็นอายไลเนอร์ได้ได้เลยแหละดูดิ เออเก๋เนาะดูดิ ปังมากอ่ะขอเติมนิดนึงตอนที่เราหืออือกับการว่าใช้แบบแปรงคิ้วไปเป็นแปรงอายไลเนอร์ก็คือจึ้งมากดูดิ เซอร์ไพรส์สุดๆนะคะอ่ะเดี๋ยวมาต่อด้วยแปรงนะคะที่เป็นเบอร์นะคะที่เป็นงานแก้มกันบ้างนะคะใกล้ finish complete แล้วเป็นเบอร์สองนะคะที่ไปหยิบมานะคะขนแปรงเขาก็จะมีความแบนอย่างนี้เลยนะ แล้วก็นุ่มมากทุกคน อ่ะปัดกันเลยดีกว่าจะใช้สีนะคะที่มีความออกส้มนิดนึงเนาะ อ่ะเดี๋ยวปัดให้ดูอุ๊ย จิกสีมาแบบ มีความนัวอยู่นะอันนี้ใบอาจจะ tap น้อยอ่ะเดี๋ยวขอ ลองปัดก่อน อ่ะ ปัดไปเลยนะคะปัดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองเนาะไม่เป็นไร เราเป็นคนชอบปัดแก้มแบบ ฉ่ำๆอยู่แล้วอะ อืมดูดิมันแทบอย่างเงี้ยดูดิขนมันนุ่มมากมากเลยอะ มันรู้สึกว่าเป็นแปรง ปัดแก้มที่ใบชอบ ตัวอื่นก็ชอบเลยแหละเอาจริงๆแล้วใบรู้สึกว่าเป็นเซตที่ใบแบบน่าจะได้ใช้งานจริงๆแล้วก็หลายๆคนน่ะน่าจะน่าจะต้องเข้ามาถามแน่ว่าเฮ้ยใช้เราใช้แปรงอะไรอะใบบอกเลยว่า มันแปรงราคาหลักร้อยที่แบบเออควรค่าแก่การตำนะ โอ้นี่แก้มมาแล้วอะ ปัดประมาณนี้พอนะเดี๋ยวมันดูโป๊ะเกินไปอะจมูกนิดนึง ให้มันดูแบ๊วๆอ่อนๆหน่อย อืม ประมาณนี้เลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไป contour กรอบหน้ากันหน่อยนะใบจะใช้เป็น contour ฝุ่นนะคะสำหรับงาน contour นะคะใบจะใช้เป็นแปรงเบอร์ศูนย์สามนะคะ contour brush แบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าเขาเขียนอยู่แล้วนะคะทุกคนเอาจริงๆอะแบบว่ามันแบบจำง่ายอะเพราะว่าแต่ละอย่างที่เขาออกมามันออกแบบมามันดีไซน์แบบเออทำให้เรารู้เลยว่านี่ก็คือแปรงตานะแปรงแป้งนะแปรง งานแก้มนะอะไรอย่างเงี้ยแปรง contour นะแปรง contour เนี่ยก็จะมีความเป็นเฉียงเฉียงแบบนี้เวลาปัดก็ปัดอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะด้วยความที่ว่าเราเป็นงานฝุ่นนะคะ ก็จะปัดไปเลยเนาะ คือมันรู้สึกว่าการที่เราใช้อุปกรณ์เวลาแต่งหน้าค่ะกับต่างกับมือนะถ้าใครอยากดูคลิปเปรียบเทียบระหว่างการใช้เป็นแบบว่า แปรงทั้งหน้าแปรงครึ่งหน้ากับงานที่เราใช้มือครึ่งหน้าคอมเมนต์มา ระหว่างใช้อุปกรณ์กับไม่ใช้อุปกรณ์เอาจริงๆนะแปลว่ามันต่าง การที่เรามีอุปกรณ์อ่ะมันทำให้ดูงานของ แบบเมคอัพอ่ะมันดูกริบขึ้นเนียนขึ้นแล้วก็ดูธรรมชาติมากกว่าเนาะ แล้วก็มีการแบบว่าใช้แบบลงน้ำหนักโดยการที่ใช้แป้งที่มันมีขนแปรงอยู่อย่างเงี้ยมันน่าจะดีกว่ามืออยู่แล้วอะทุกคน แต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความแล้วแต่ความชอบความถนัดของแต่ละคนนะเนาะแต่ว่าให้แนะนำอะให้มีแปรงไว้จะดีกว่าใกล้ complete look แล้วนะคะเดี๋ยวไบร์ทนะคะจะใช้เป็นเบอร์สิบสี่นะคะเบอร์สุดท้ายที่เป็นงาน เป็นแปรงลิปนะคะไว้แบบ blending ลิปเนาะอย่างที่ไบร์ทบอกไปเลยเนาะว่าเฮ้ยแปรงลิปเทรนลิปที่แบบการที่ว่าลงลงด้วยการที่แบบใช้แปรงอ่ะเดี๋ยวนี้กำลังมามากทุกคนก็คือมีติดไว้ก็ไม่เสียหายแล้วแปรงลิปเป็นแปรงที่แบบไม่ได้ใช้ยากขนาดนั้นนะสำหรับไบร์ทเออ เดี๋ยวเราใช้ตามไปพร้อมๆกันเลยนะคะวันนี้นะคะงานปากก็จะใช้เป็นของ Meilinda นะคะสองสีนี้เลยนะจ๊ะ เป็นรุ่นแบบ dewy dewy หน่อยเดี๋ยวไปจะลงด้วยเบอร์ศูนย์หนึ่งก่อนนะ เฮ้ย ใช้ได้จริงนะ เอาเป็นเล่น แต่ขออนุญาตเติมด้วยตรงนี้เลยดีกว่า แล้วเราก็ blend เอาเนาะ อืมสีเกาหลีมากแล้วก็คือแปรงดีมาก ขอ blend ข้างบน เสร็จค่ะ complete look แล้วนี่ สีลิปสวยมากเป็นการ blend สีที่มีความแบบไล่สีสวยมากเลยอ่ะ อ่ะเกาหลีเวอร์อ่ะเดี๋ยวเราไป finish look กันแล้วเดี๋ยวกลับมาสรุปกันจ้า ทาดา finish look แล้วนะคะ ลุควันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะคะก็เป็นชุดแบบนี้น่ารักน่ารักนะคะก็ความรู้สึกส่วนตัวแรกเลยนะคะหลังจากที่เราได้ลองแปรง Meilinda นะคะ Perfect Pastel Brush นะคะรุ่นนี้คอลเลคชันนี้นะต้องบอกก่อนเลยเขาออกดีไซน์มาค่อนข้างที่จะน่ารักทุกคนมันสวยมากแล้วก็น้ำหนักแปรงนะคะแต่ละอย่างที่วันนี้ที่ใบใช้อ่ะใบประทับใจทุกเบอร์เลยนะที่ใบใช้นะคะแล้วก็ส่วนแปรงเบอร์อื่นที่ใบไม่ได้หยิบมาใช้ในวันนี้เนี่ยยังไงภายภาคหน้าเราแต่งหน้าเราต้องใช้อยู่แล้วแน่นอนเนาะก็คือโดยรวมแล้วอะชอบมากประทับใจมากทุกคนค่ะเรายังใช้ไม่ครบทุกแปรงอะเรายังรู้สึกแบบเฮ้ยภูมิใจมากอย่างงานแปรงแบบ รองพื้นอะมันค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์ที่มันไม่เป็นซี่ๆเว้ยทุกคนคือปกติแล้วอะไบร์ทจะเจอแปรงรองพื้นที่เวลาเราใช้อะมันจะเป็นซี่ซี่ซี่เป็นแบบ รอยขนแปรงอะมันไม่เลิศทุกคนอันเนี้ยไม่เป็นเลยแล้วก็งานตามันก็ดูแบบละมุนดีทุกอย่างมันดู soft มันดูแบบสวยมากแล้วปัดแก้มมันนี้มันก็ดูโอเคเซ็ตแป้งก็สวยงานตาก็ปังงานลิปเนี่ยก็คือเซอร์ไพรส์สุดๆเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วปกติอะเราทาลิปโดยที่แบบว่าเราไม่ค่อยได้แบบ ใช้แปรงมา blending สักเท่าไหร่นะคะทุกคนเนาะก็ถือว่า เป็นอีก item หนึ่งเลยนะคะ ที่ใบแนะนำมากทุกคน เพราะว่าใช้แล้วเนี่ยนุ่มน้ำหนักกำลังดีนะคะ จิกสีได้ค่อนข้างเลิศเลยนะคะ และที่สำคัญเนี่ยตัวนี้นะคะ ไม่บาดผิวนะคะ ทุกคนใช้แล้วดีงามมาก เป็นอะไรที่แบบรู้สึก must have แบบมันต้องมีทุกคนอย่างน้อยเราต้องมีสักประมาณสองสามแท่งขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็ไปซื้อตามอย่างนี้ไปใช้ในวันนี้ก็ได้นะเอาจริงๆมันเป็นแปรงที่แบบ basic มือใหม่หัดแต่งได้เลยอ่ะทุกคนคือแบบมันครบจบจริงๆนะคะทุกคนด้วยความที่ว่าเขาออกมาทั้งหมด สิบห้า แท่งก็ลองไปเลือกกันดูนะจ๊ะ และส่วนรายละเอียดนะคะ เดี๋ยวไบร์ทนะคะจะทิ้งไว้ในใต้คลิปวิดีโอนี้ให้นะคะทุกคนเนาะยังไงสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็ไม่มีแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะฝากคลิกไลค์ subscribe กระดิ่งด้วยนะจ๊ะและถ้าใครนะคะอยากไปทำคลิปรีวิวตอนไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์ request เข้ามาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะคะยังไงขอตัวลาไปก่อนละค่ะเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะจ๊ะ